วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเกรด Apple Watch ของผมให้เป็น iOS 10 นะครับผมเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดณปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะมีฟังก์ชันอะไรที่เพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับ จากเวอร์ชันเดิมนะ หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผมนะครับ ก็อันนี้ผมดาวน์โหลดอยู่นะ ได้ประมาณสักเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงได้นะครับ ถึงจะขึ้น preparing แบบนี้นะครับผมนะครับนี่นะครับ แบบนี้เนาะนะครับ ส่วน Apple Watch ผมก็เสียบชาร์จไว้อยู่ตรงนี้นะครับ ผมเสียบชาร์จไว้ตลอดเลยนะ ตอนที่อัปเกรดนะครับผมนะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเรามารอ ตอนที่เสร็จดีกว่านะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงมีอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับผมนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับก็อัปเกรดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้าจอแรกที่ขึ้นมาจะเป็นแบบนี้นะครับ ขึ้นมาว่าฮัลโหลเหมือนซื้อเครื่องใหม่เลยนะครับผมนะครับแล้วทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกด start นะครับ พอกด start ปุ๊บเขาก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้เนาะเหมือนกับว่า WatchOS 10 เนี่ยเขาจะยกเครื่องใหม่ ทั้งหมดเลยนะครับก็ถึงสอนเราใหม่นะ ปกติเวลาอัพเสร็จมันจะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับครับ หลังจากที่เราตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ สักครู่นี้เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมหน้าจอผมนาฬิกาผมก็จะกลับมาหน้าจอเดิมแบบนี้นะครับ ยังไม่มีอะไรเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมแต่จริงๆแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยนะเดี๋ยวผมจะไล่ดูให้ทีละ step เลยนะครับ ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผมนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เดิมนะครับ จากที่ผมเคยหมุนตรงนี้นะครับ เนี่ยครับหมุนตรงนี้นะ แล้วกลายเป็น Night Mode นะครับ ตอนนี้ไม่เปลี่ยนแล้วนะครับผมนะครับ เปลี่ยนเป็น widget แทนนะครับ นี่มี widget ใหม่เพิ่มขึ้นมาแทนนะครับ ซึ่ง widget นี่ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนตามสไตล์ที่เราใช้งานได้เลยนะครับ โดยการกดค้างไว้แบบนี้นะครับ เนี่ย มันก็จะมีให้เลือกให้ลบให้เปลี่ยนให้เพิ่มนะครับผมนะครับ และนี่ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมานะครับผมนะครับ นี่นะ เป็น widget เพิ่มมาใหม่นะครับ แล้วก็เดิมเนี่ย ในแอปนะครับผม เดี๋ยวผมกดเข้าไปให้ดูหน้าแรกนะครับ ใน Watch Mode ของผมเนี่ย Night Mode เราจะหมุนจากตัว cloud ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้มันจะกลายเป็น auto ครับ auto หมายความว่าไงนี่ครับ สมมุติว่าตอนนี้นะครับ พื้นที่ที่อยู่บริเวณหน้านาฬิกาผมเนี่ย มีแสงมาเยอะนะครับผม เวลาเรากดนาฬิกาดูมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟนะครับ แล้วผมจะให้มัน sleep ไปใหม่นะ ปกติแล้วเราต้องหมุน cloud ใช่ไหมครับเพื่อที่จะทำให้เขาเข้าไปสู่ฟังก์ชัน Night Mode ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เห็นไหมครับ มันเปลี่ยนเองครับ นี่ครับ กดขึ้นมาปุ๊บมันกลายเป็น Night Mode สีแดงแล้วนะเห็นไหมนะครับ แล้วหน้าจอทุกอย่างก็จะ dim ลงมาหมดเลยนะครับ อันนี้คือเป็น Night Mode แล้วนะ นี่เห็นไหมเดี๋ยวพอผมเปิดไฟนะ มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมโดยอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับ เห็นไหมเฮ้ยมันเจ๋งมากเลยฟังก์ชันนี้น่าจะมีตั้งแต่แรกแล้วนะครับผมนะครับ ต่อมานะครับสิ่งที่เพิ่มมานะครับก็คือหลักๆเลยก็คือเป็น Modular นะ Modular ตัวใหม่เรียกว่า Modular Ultra นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ อยู่ใน Face Gallery นะมันจะเพิ่มขึ้นมาอันแรกนี้เลยนะครับ เป็น Modular Ultra ตัวนี้นะครับ ผมกดเพิ่มไปแล้วนะครับ นี่ครับเพิ่มไปแล้วในเครื่องผมนะครับ ทีนี้เวลาที่เราใช้งานนะครับ เดิมเนี่ย การที่เราจะเปลี่ยนตัวหน้าปัดรูปแบบหน้าปัดเราใช้การเลื่อนแบบนี้นะครับ เมื่อก่อนนะพอเราเลื่อนแบบนี้เลื่อนที่มุมจอนะ จากซ้ายสุดไปขวาสุดเขาจะเปลี่ยนเป็นแบบหนึ่งขวาสุดมาซ้ายสุดก็จะเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับ การเปลี่ยน ในรูปแบบของหน้าจอเนี่ยทำแบบเดิมไม่ได้แล้ว ต้องกดค้างเท่านั้นครับ พอกดค้างเสร็จนะครับ มันจะมีขึ้นมาให้เราเลือก อันนี้ผมใช้ Wayfinder อยู่นะครับผมก็จะเปลี่ยนนะ เป็น Modular Ultra นะครับ ผมกดไปทีหนึ่งนี่ครับโคตรสวยครับ เหมือนได้เครื่องใหม่ครับ คือ Modular Ultra เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับUltra 2 อยู่แล้วนะครับ Apple Watch Ultra 2 นะครับผมนะครับ ซึ่งจะเป็นคล้ายๆกับตัวนี้แหละ Ultra 2 เนี่ยจะมีเพิ่มขึ้นมาอยู่อย่างหนึ่งก็คือเป็นฟังก์ชันของ gesture ก็คือการที่เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้มาแตะกันเนี้ย2ครั้งครับ อย่างเงี้ยก็คือแทนการแตะหน้าจออย่างนี้2ครั้งนะครับ เพื่อเป็นการปฏิเสธหรือว่ารับสายนะครับผมแต่ไอตัวนี้ผมอัพแล้วนะ ผมไปค้นหายังไม่เจอฟังก์ชันนั้นนะครับ หรือว่าพี่ๆท่านไหนเนี่ยที่ใช้ Apple Watch Ultra แรกตัวแรกนะครับ หรือว่าซีรีส์8นะครับ ที่ยังไม่ใช่ซีรีส์9นะ แล้วไปเจอตรงที่มันปรับได้นะก็พิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับเพราะอันนี้ผมหาแล้วมันไม่เจอนะ ต่อมานะครับ รูปร่างหน้าตาของหน้าจอจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ สวยมากนะครับ ตรงกลางเนี่ยจะบอกในส่วนของWaypoint นะครับนี่ครับ Waypoint จะเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ Waypoint จากเดิมจะเป็นแบบนี้ 2 มิตินะครับ แล้วเราก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ เวลาที่เราจอดรถเรากดปักหมุดไว้ที่รถเราใช่ไหมครับ ตอนเรากลับไปหารถเนี่ยเราก็ใช้ Waypoint ตัวนี้ในการค้นหาใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนใหม่ครับ คือค้นหาเหมือนเดิมแต่รูปแบบการแสดงผลเปลี่ยนเป็น 3 มิติครับ มีมุมสูงเพิ่มขึ้นมาด้วยนะ เห็นไหม นี่ครับมันเจ๋งมากเลยครับ ครับ และนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะที่เปลี่ยนไปจากของเดิมนะครับผมนะครับ นี่นะครับ กดเปลี่ยนได้นะ ให้เป็น 2 มิติกับ 3 มิตินะ เห็นไหม นะ ออกมานะครับ ต่อมานะครับ เป็น ในส่วนของนี่ครับ World Clock World Clock ผมไม่แน่ใจในกล้องมันจะเห็นไหมนะ เพราะว่ามันสว่างเหลือเกินนะหน้าจอนะครับ เนี่ย เขาจะเปลี่ยนใหม่ครับ เนี่ยครับ เมื่อก่อนมันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ คือโปรแกรมถูกทำใหม่เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับผมนะครับ เนี่ยครับ เลื่อนไปได้หมดเลยนะ เนี่ย นะครับ เหมือนเป็น time zone นะครับ เนี่ย เลื่อนไปได้เลยนะ เห็นไหม นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นเข็มทิศเข็มทิศนะครับ เข็มทิศก็ยังคล้ายๆของเดิมนะ เข็มทิศก็เหมือนกับ waypoint เลยนะครับ นี่มีอย่างนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมานะ ก็คือฟังก์ชันการเดินเท้าครับ เมื่อไหร่ที่เราใช้ฟังก์ชันการเดินเท้านะแล้วเราเดินไปถึงจุดจุดหนึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่ตรงนั้นเนี่ยมีสัญญาณครับ ตัว แผนที่เราจะปักหมุดตรงนั้นไว้นะครับผมให้อัตโนมัตินะครับ เพื่อที่เวลาที่เราเดินเข้าป่าหรือเดินไปที่ที่ไม่มีสัญญาณเนี่ย เรายังใช้สัญญาณ GPS ในนาฬิกาเดินกลับมาที่เดิมนะครับ ในตำแหน่งล่าสุดที่มันยังสามารถรับสัญญาณของ โทรศัพท์ได้อยู่นะครับ เนี่ยอันนี้คือดีมากนะครับ ที่อัปเกรดมาสำหรับคนที่เดินป่าเนี่ยต้องชื่นชอบแน่นอนนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับ ไม่ต้องมานั่งคอยกด ไม่ต้องมานั่งคอยเช็คเองว่าเอ้ยตรงนี้มันสัญญาณจะหายแล้ว ต้องปักหมุดไว้ก่อนแล้วใช้ GPS นำอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ต้องแล้ว อันนี้อัตโนมัติเลยนะครับผมนะครับ นี่ครับ ต่อมาก็เป็นตัวนี้นะตัวบอกอุณหภูมินะครับ ก็เปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ แต่ก่อนไม่ใช่แบบนี้นะครับ เนี่ยครับแต่ก่อนมันจะเป็นธีมอีกแบบหนึ่งนะครับเหมือนยกเครื่องโปรแกรมใหม่หมดเลยนะครับเนี่ยเยอะมากนะครับผมนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ คือแต่ก่อนเนี่ยตอนที่เราใช้งานแบบนี้แล้วเราปัดขึ้นนะครับ มันจะกลายเป็น multitask ใช่ไหมแต่ตอนนี้ multitask ไม่มีนะครับ เปลี่ยนเป็น widget นะครับ ถ้าเราต้องการให้โชว์ multitask ขึ้นเราต้องกดปุ่มคาวสองครั้งครับ double click ตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้นี่ครับ widget มันมาอยู่ตรงนี้ครับ โปรแกรมที่เราเปิดค้างไว้เมื่อสักครู่นี้ครับ เห็นไหมคือเปลี่ยนไปแบบเฮ้ยมันเปลี่ยนไปยกเครื่องเลยนะ เหมือนแบบ พออัพเสร็จเหมือนได้นาฬิกาใหม่เลยครับ ต้องมานั่งเล่นใหม่เลยอะนะครับ เนี่ย นะครับ มันดีมากเลยนะครับ อันนี้นะ ครับแล้วก็ต่อมาในส่วนของตัว Modular Ultra นะเขาจะบอกในส่วนของตัวความสูงนะ ของระดับน้ำทะเลหรือว่าจะใช้เป็นแรงกดอากาศก็ได้ แล้วอันนี้เราสามารถตั้งได้ที่แอปนะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เรากดเข้ามาที่ Modular Ultra นะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะสามารถตั้งได้ครับว่า ให้เราเป็นความสูงหรือว่าเราเป็นความลึกนะครับ ลึกก็คือถ้าเราไปเล่นน้ำหรือว่าเราไปดำน้ำเนี่ยเราก็ใช้ฟังก์ชัน depth มันก็จะบอกว่าตอนนี้เราลงมาในน้ำเนี่ยลึกเท่าไหร่แล้วนะครับผมสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้เนาะ นะครับ นี่ครับ มันดีมากเลยนะเวอร์ชันใหม่เนี่ยผมคือตั้งแต่ผมใช้ Apple Watch มาแล้วผมอัปเกรดมาเรื่อยนะ ผมรู้สึกว่าเวอร์ชันเนี้ย มันเป็นเวอร์ชันที่พออัพเสร็จแล้วเหมือนเราได้อุปกรณ์หรือว่าได้นาฬิกาเครื่องใหม่เลยนะครับ มันแบบเฮ้ยมันดีมากเลยนะ พี่ๆท่านไหนที่ ใช้ 8 9 หรือว่า Apple Watch ตัวแรกเหมือนของผมอันนี้นะ หรือว่า Apple Watch 2 อยู่เนี่ย ก็ถ้าลังเลที่จะอัปเกรดนะครับ ผมแนะนำให้อัพเลยนะครับผมแล้วพี่ๆจะได้เหมือนนาฬิกาเรือนใหม่มาเลยนะครับ เพราะว่าฟังก์ชันมันแทบยกเครื่องมาใหม่หมดเลยนะครับผมแล้วก็ผมอัปเกรดให้ดูแล้วไม่มีปัญหาอะไรครับ ใช้งานได้ราบรื่นปกตินะครับผมนะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังสงสัยว่าเอ๊ะอัพไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ลองเข้ามาดูคลิปผมเป็น guideline ได้นะครับ เปลี่ยนไปเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็UI interface ต่างๆ ที่ใช้งานเนี่ย มันทำให้เราเล่นง่ายขึ้น แล้วก็เล่นได้ใช้ได้สะดวกขึ้นนะครับ แต่เสียดายนะครับเขาไม่ได้ใส่ตัว gesture มาให้นะ ที่เป็นระบบจีบนิ้วอย่างเงี้ยสองครั้งอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามีเจ๋งเลยนะครับ หรือว่าผมหาไม่เจอก็ไม่รู้นะ ถ้าพี่ๆท่านไหนหาเจอหรือว่ายังไงก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับผมจะได้เอาไปใช้งานนะครับผมนะครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมลอง auto night ในส่วนของตัวนี้ให้ดูนะครับ ถ้าสมมติว่าผมปิดไฟนะนี่ครับผมปิดไฟนะ เดี๋ยวตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยนเป็น auto night อัตโนมัติฮะโคตรเท่ครับ เห็นไหม แล้วผมเปิดนะครับ แล้วเดี๋ยวผมเปิดนะ มันก็จะสว่างกลับมาเหมือนเดิมให้อัตโนมัติเอ้ยแม่งโคตรดีครับอย่างนี้ โอเคเลยครับ ใครที่ลังเลอัพไปเลยครับ ผมแนะนำเลยครับผมนะครับ ลองดูนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วเดี๋ยวเอามาใส่เล่นต่อนะครับ